อันนี้ดีกว่านะฮะมีความเห็นอย่างไรต่อ Monero ครับ คิดว่าตอนนี้มัน under value อยู่หรือไม่ เห็นด้วยไหมว่า XMR คือสิ่งที่ Satoshi อยากให้ Bitcoin เป็น under value ไหม ไม่นะ ผมคิดว่า value ก็เป็นไปตามราคาตลาดที่มันเป็นอยู่ตอนนี้แหละนะฮะเพราะว่าสิ่งที่ Monero offer มันจริงๆ มันไม่ใช่สิ่งที่ทุกคนต้องการจะเท่าไหร่ privacy มันมีคำว่าพอกับไม่พอ คือจริงๆ มันเป็นจุดที่แบบ ถ้าเราอ่าน Cypherpunk Manifesto เราก็จะรู้สึกว่าในเมื่อ Bitcoin มันไม่ fully fungible มันยังไม่ใช่สิ่งที่ตอบโจทย์ Cypherpunk ในแง่ของการเป็น Digital Money หรือเปล่า แต่มันก็จะมีบางสิ่งบางอย่าง อย่างเช่นคำท้านะของชาลีลีที่บอกว่าคุณลองมา trace ธุรกรรมของผมดูไหมว่ามัน fungible ไหม แล้วจริงๆ ก็คือแบบผมก็สามารถท้าได้นะฮะลองมา trace ธุรกรรมของผมดูไหมว่ามันสามารถ trace ได้และไม่มี privacy จริงหรือเปล่า แต่การที่เราจำเป็นที่จะต้องมีความรู้ความเข้าใจในการทำงานของระบบพอสมควรถึงจะสามารถสร้าง privacy ได้มัน private พอไหมสำหรับผู้ใช้งานทั่วไปก็เป็นสิ่งที่โอเคมัน valid ที่จะตั้งคำถาม แต่ถ้าถามผมตรงๆผมมองว่ามัน private พอ และมันไม่ได้ private พอเท่านั้น คือยิ่งพอกระโดดเข้าไปอยู่บน Lightning Network มันยิ่ง private มากขึ้นอีกด้วยซ้ำนะฮะและไม่ต้อง Lightning Network ก็ได้ถ้าเราไป sidechain อย่าง Liquid พวกนี้ก็ยิ่ง private เข้าไปใหญ่ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมมองว่าปัญหาคือปัญหา privacy ของ Bitcoin เป็นปัญหาที่มีอยู่จริง แต่มันถูกเรียกว่า exaggerate จำนวนมากเลยนะฮะจนมันแบบว่ามันถูกขยายความเกินขนาดไปมาก ๆ เพื่อจะสร้าง value บางอย่างให้กับพวกสิ่งที่เรียกว่า privacy coin แล้ว privacy coin มีประโยชน์ไหมมี value ไหมมี แต่ว่าการที่เราสร้าง privacy ในระดับอย่างที่ Monero ทำหรือว่าอย่างFiro ทำมันต้องแลกมากับหลาย ๆ อย่างเหมือนกัน โดยเฉพาะอย่างยิ่งคือเรื่องของประสิทธิภาพในการทำงาน เหรียญเหล่านี้ไม่สามารถที่จะรองรับปริมาณการใช้งานใกล้เคียง Bitcoin ได้เลยนะซึ่ง Bitcoin ตอนนี้ก็เรียกว่าก็ค่อนข้างเต็มพอสมควร network ตอนนี้โล่ง ๆ อยู่นะฮะจ่าย1ซาโตชิต่อไบต์โอนได้ แต่พอคนใช้เยอะ ๆ ก็แน่นพอสมควรจนต้องมีการพัฒนาเทคโนโลยีอย่าง Lightning ขึ้นมา แล้วถ้า Monero จะขยับมาทำ Lightning ก็ทำไมไม่ใช้ Bitcoin Lightning ในเมื่อมันก็ private เหมือนกัน ผมก็เลยมองว่าในระยะยาวในเชิงของ value proposition เนี่ยมันเป็นเหมือน stop gap solution มากกว่า แล้ว Bitcoin มันก็สามารถที่จะ private ได้เพียงพอนะฮะก็ต้องรอดู development ต่อ ๆ ไปเรื่อยๆแหละว่าเทคโนโลยีที่เพิ่มเข้ามาเนี่ยจะช่วยในเรื่องของ privacy มากขึ้นไหม ซึ่งมันก็มีแนวโน้มที่จะพัฒนาไปในแง่นั้นเรื่อยๆนะครับแล้วก็ในแง่ของพูดง่ายๆคือ hygiene ของพวก wallet ต่างๆ จะช่วยเสริม best practice ในทางด้าน privacy มากไหม ผมมองว่าแค่นั้นส่วนใหญ่มันเพียงพอ คือคำว่าเพียงพอในที่นี้มันเพียงพออะไรนะ privacy เนี่ยในที่สุด ผมมองว่ามันเพื่อการหลุดพ้นจากการสอดส่องดูแลควบคุมสอดแนมของรัฐ แค่นั้นคือส่วนที่เราเรียกว่าเพียงพอซึ่ง Bitcoin มันเหลือเฟือมันเกินพอจากตรงนั้นนะฮะแต่ว่าถ้าจะเป็นเรื่องของการเรียกว่าหนีคดีทำจารกรรมแล้วตามจับไม่ได้ อาจจะยังลำบากนิดนึง แต่ถามว่าสามารถหนีได้ไหมจริงๆเนี่ยหนีได้ที่ผ่านมาเคสที่ว่าโดนจับโดนจับ ถ้าเราไปดูเนี่ยนะฮะคือ ถ้าเอาจริงๆคือโจรไม่เก่งอะ แต่ว่ามันก็ดีไม่ใช่เหรอที่มันถูกจับได้ก็เลยเป็นแบบเป็น dilemma ที่คิดกันไป แต่สิ่งที่สำคัญคือว่า นอกเหนือจากนั้นเนี่ยถึงแม้ว่ามันจะดียังไงก็ตามนะฮะ Market Cap มันไม่เพียงพอที่จะสามารถ absorb การใช้งานจริงได้อยู่ดี และมันจะใหญ่กว่านี้ได้ไหมก็ต้องรอดูกันต่อไป ผมคิดว่า use case ในปัจจุบันตอนนี้มันมีคนที่ต้องการซื้ออะไรบางอย่างที่อยากจะมี privacy สูงๆ โอนง่ายๆ ใช้เร็วๆ ก็นิยมใช้ Monero ตลาดอย่างค้าขายพวกปืน อาวุธสงคราม หรือว่าแบบ กัญชาอะไรใน US ซึ่งเป็นสิ่งถูกกฎหมายนะ แต่ว่ามันอาจจะยังเทาๆ อยู่บ้างในบางพื้นที่ คนก็ prefer ที่จะใช้ Monero มากกว่า Bitcoin นะฮะ เพราะฉะนั้นมันอาจจะกลายเป็นวิธีการใช้เงินที่มี privacy มากขึ้น แต่ว่าถ้าการใช้งานเหล่านั้นมันกลายเป็นว่าคุณไปซื้อ Monero บน exchange แล้วคุณมาใช้ privacy คุณก็หายอยู่ดี เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็ไม่ได้แตกต่างอะไรมากมายนะครับ ก็ต้องบอกว่า ผมเลยรู้สึกว่ามันเป็นเหรียญที่มีมูลค่านะ และมีประโยชน์ และมีคุณูปการจริง แต่ผมไม่ได้มองว่ามัน under value อะไรมากมายขนาดนั้น หรือว่าจะสามารถที่จะมาท้าทายบทบาทในการเป็นเงินได้แค่นั้นเอง นะฮะ